หลังจากคลิปนั้นนะครับ
แต่บางคนก็อาจจะกังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพของคุณแม่
หลังจากคลิปนั้นผมก็
ที่เหมาะกับแฟน
อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ตรงนู้น แล้วผมก็
ไม่อยากคุยกัน
อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงนี้ แล้วผมก็
การ
ตัดมาที่คลิปต่อไปเลย <laughs> คลิปต่อไป
รับโทรศัพท์มือถือให้คุยกันสักระยะหนึ่งแต่เดี๋ยวก็กลับมาคุย
ผมจะทำคลิปเร็วนะครับ
ส่วนเรื่องเพื่อนที่ผ่านมา
ผมไม่ทำคลิปทีละอันทีละอันนะครับ
คนที่เราไม่อยากคบด้วยก็จะเลิกคบละเมื่อเขาติดต่อกลับมานะจ๊ะ เนาะเป็นแค่อย่างนั้น
ผมได้ของไหมอ่ะ
คนโสดเป็นยังไงคนโสดมีโอกาสพบรัก
วิลูกบอล
งาม
ลูกบอล
เจอคนใจดีจะเจอคนใจฝัน
วิ ฟุตบอลฟุตบอล
มา
มันคือฟุตบอล
เอายังไง เนาะ ระวังแฟนชาวบ้านเขาสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ขอดูเวลาหน่อย
รักใหม่ๆโดดเด่นอยู่ในช่วงนี้ใครอยากจะมีน้องขยันทำการบ้าน นะแฟนอาจจะต้องเดินทางไกลหรือแฟนช่วงนี้จะโฟกัสเรื่องงานมากเป็นพิเศษแต่ถ้าเขาเป็นคนรักของบางทีแฟนจะแอบเบาๆนะคะ
ปิ้ว นี่เก็บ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 
เขาโผล่มีสำหรับบางคู่บางคู่เนาะ
เก็บเก็บนี่เอาสิ่งนี้ขึ้นมานี่
มาต่อ นะคะมาต่อเรื่องสีเสริมดวงนะ
ทำเราถือสองเหยื่อพวกเกิน
จ้าสว่างขึ้นเลยมีของขวัญยังไงเหรอ นะคะอาจารย์รุ้งให้อะไรวิหรือเปล่า ตายละ ดีใจจังเลยเหลือหมี อีกตัวหนึ่งค่ะจะถึงเป้าหมายขอของขวัญใหญ่เลยนะคะพี่ฝั่ง Facebook ให้ไปให้ยาวได้นะ สีเสริมดวงสัปดาห์นี้ด้วยจะให้คุณใส่สีสดใส ไม่ต้องแจ๊ดมากเอาสีแบบพาสเทลกลางๆอ่อนๆก็เสริมดวงดีโทนม่วงก็ได้โทนส้มก็ได้นะจ๊ะ การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้เอาท่าที่ดีที่สุดเลยนะ คิดก่อนพูด ไม่ต้องพูดเพื่อคิดเป็นการเสริมดวงไปด้วย นะจ๊ะถ้าอยากจะทำบุญเนาะสัปดาห์นี้บอกเลยว่าทำบุญกับคนที่
หลบ หลบเป็นไงล่ะ ฟิว
ทำบุญกับคนด้อยโอกาสทำบุญกับคนป่วยหมาแมวป่วยแต่พอได้ตามที่เราจะช่วยได้นี่ดีมาก
หลบหลบ ซื้อมีหลบ
ถ้ามีปัญหาเรื่องงานนะวันนี้บอกแล้วว่าบางทีมัน่มีปัญหาเรื่องเดิมๆถ้าเรื่องเงินเรื่องทองจ่ายเยอะเราก็ต้องรู้จักเก็บถ้าติดขัดมีปัญหาเรื่องเงินว่าจะหมดหนี้หรือเปล่าต้องใช้เวลาสักนิดนึงแต่สุดท้ายคุณจะผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้บริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีและเป็นการแก้เคล็ดดวงอย่างด้วย
นี่นี่นี ซื้อ นี่ เฮ้ยนี่ ผมติดบั๊กติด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 
นะจ๊ะ คนรวยไม่ใช่คนที่หาเงิน
นี่ผมหยิบขึ้นมา
หาเงินได้เยอะคนรวยคือคนที่รู้จักเก็บและเป็นหนี้น้อยๆนะคะเนาะเพราะฉะนั้นชาววันพุธก็เช่นเดียวกันมาต่อจ้ะนะคะมาต่อเรื่องโชคเนาะโชคและไพ่
แล้วก็เก็บ แล้วก็หาย เซ็ตเซ็ตเซ็ต เซ็ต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 ตัวติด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 อุ๊ยพิซซ่า
ยังเล่นอยู่ ยังเล่นอยู่ไม่หยุดโอ้ ของแหวนของขวัญของบารมีโอ้นี่เราบารมี
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
ของไปแล้ว
ในเซิร์ฟนี้
แก
คนรวยสมัต
แล้ว แล้วสามารถ
ในเซิร์ฟนี้มีคนรวยสมัต คนอื่นเขารวยกันเลย
ยังเล่นอยู่
คนอื่นเขารวยกัน
ค่ะ
มากเลย คนอื่นเขารวยกันสมัต
แล้วนอกจากเรา สระผมสบายสบาย เรายังสามารถเปิดเพลงฟังไปด้วยกันได้ครับพี่เอ
<laughs> น่ารักอ่ะ ท่านผู้ชมน่ารักไหมท่านผู้ชม
ทนทานไม่แตกไม่เสียยังกันแสงสีฟ้าได้อีกด้วย
เอือก
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนขายตรง ราคาเท่ามื้ออาหารก็ซื้อแว่นตาดีๆได้แล้ว เราเปิดตลาด
หนึ่ง สอง สาม 3 3 ยาย ยาย ยายลองกดตรงนี้ดิ ยายลองกดตรงนี้ดิ
แว่นสายตาผู้สูงอายุอัจฉริยะ 2ใน
กดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้ยาย
1
กดตรงนี้ยายลองกดตรงนี้
ผู้หญิง ถือเหรียญ9เหรียญเนี่ยอันเนี้ย
กด
ก็คือเอาเป็นว่ามีโชคแล้วกัน
ตรงนี้
มีโอกาสชิงโชคจากผู้หญิงคนหนึ่งหรือสองพี่น้อง ถ้าซื้อแล้วไม่ต้องเชื่อเขาเนาะจังหวะเด็ดที่สุด
ฮะ ตอนนี้ผมเล่นมากี่นาทีแล้ว วันที่1โอ้ ผ่านไปแล้วเหรอ1วัน ผมเล่นมาวินาที อะไรอะ0วินาที ไม่มีจำกัดวินาทีเลย อะไรเพื่อนเป็นไร เป็นไร คราวนี้มันอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ใครซื้อของใครมันก็ของมัน ของมันของใคร ของใครของมัน ไม่ใช่ของใครของมัน ไม่ใช่ของมันของใคร มันจะวนลูปเหรอ มันจะวนลูปเหรอ มันเป็นประตูมิติที่มันจะวนลูป มันเป็นประตูมิติวนลูป มันจะวนลูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ฉันอยู่ตรงนี้ โอเค ตรงไหนมันเป็นประตูมิติที่มันวนลูป มันเป็นประตูมิติวนลูป มันวนลูปไปเรื่อยๆอ่ะท่านผู้ชมใช่ไหม มันวนลูป ตู้เย็นมีอะไรให้กินมั่ง ตู้เย็น อะไรมันกดได้มั่งอ่ะ ว้าว ว้าว เอาไปใส่ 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 ไส้กรอก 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 ผัก ไส้กรอกคือ ไส้กรอกไส้อะไรเนี่ยไส้กรอกไส้กรอกนะครับไส้กรอกก็คือไส้กรอกนะครับ ผมมีคนคอยใจอยู่นะครับ <laughs> คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ รอ EP หน้า